โอ้ยพี่น้อง
ใส่เกลือจักหน่อยครับ
อือหือพี่น้องเอ้ย
แดง
เอาซะเลยบ่ <laughs> โอ้ยต้องถ่ายมุมไกลเด้ซั่น <laughs> อ่า
เชียบเนาะ
เนาะ
พริกเผาใส่แล้วมันสิหอมนะครับเวลามันสุกมันสิแซ่บครับ
แม่น
อันนี้ซอยใส่ไปแล้วนะครับเนาะ
ๆอา เป็นเรื่องพลิกชีวิตพี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองเนาะบ่แม่นบ่มีเวลานะครับพี่น้อง เปิด
หาเชือกก่อนพอเท้า
โอ้ กินแน่ใส่อยู่นี่กิน
พอเท้า
ครับเลิก
อ่าโอเคพี่น้อง นี่ล่ะชีวิตในเมืองก็ได้ หมอข้างดำไหมหมอ ก็บ่หา
โอ้หายากเลย
หายากบ่เอ้าเขาคือว่าเต็ม
มันบ่ได้ไปหา
เต็ม โอ้บ่ได้ไปหาหน่อยเนาะอยู่
เรื่องของเรื่อง
อยู่พัทยาเนาะ มันมายังบ่ฮอดพัทยาอยู่มันเที่ยวอยู่แถวไอ้ปราการครับพี่น้อง
เออ คันมาแถวนี้มันบ่ยังดอก
มาบ่ยังเนาะบ่าว
เมียนเมียน
บ่าวนครนี่คนนครนี่โอ้ยมักล่าอยู่แล้วสายล่าบ่เหลือดอกคันมาแถวนี้
เมียนเบิดนั่นแหละ
เอ้า เดี๋ยวตัดนิ้วนิ้วมือใส่ได้หมอเขาบ่กินเด้ <laughs> ตาลายแล้ว <laughs> สับนิ้วเจ้าของใส่บ่ได้หมอ <laughs> ฮะ
มา
สวัสดีครับ
นี่ครับมื้อนี้มากินข้าวกับบ้านเชฟไส้เด้อเชฟไส้นั่งเป็นกำลังใจเด้อบาดนี้
กินข้าวปลาเด้อครับเด้อกินข้าวปลา
เอา
บ่ได้เลยครับบ่าวขอนแก่นต้องไปก่อนเด้อจั่งสิเฮ็ดกับข้าวได้บ้าง
เชฟไส้ มา เอาโอเคโอเค อย่าลืมไปคนทางหลังเด้อ คนทางหลังนั่งถ่ายอยู่เด้อ <laughs> เอา
เอาก่อนเอาก่อน
เอาให้ให้เอาผู้อาวุโสก่อน
เฮ้ย
เสื้อผ้าบ่เคยใส่จักเทื่อ
ผู้ใหญ่ต้องผู้ใหญ่ต้องกินก่อน
แม่นแม่นอยู่
บ่ซั้นมันสิบ่แซ่บเด้อครับ
อะ
สมุนไพรนะครับเด้อ
กินเพื่อมันเป็นยาเนาะกินก่อนอาหารเนาะ ว้าย สมโจยโรยเลยบาดนี้น้ำลายแตกแล้วบาดนี้เอาเอาไป เดี๋ยวลง
นี่ครับหม้อเดือดแล้วเด้อครับเด้อ
เอา โอ้ยพี่น้อง
ใส่เกลือจักหน่อยครับ
อือหือพี่น้องเอ้ย
มาเด้อครับบัดนี้
ไปครับผม
นี่ครับเครื่องครับ
โอ้ยพี่น้องเอา
เมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้วบัดนี้ก็ใส่เอ่อ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเด้อครับ
เอาพี่น้อง
หอมแดง
เอาซะเลยบ่ <laughs> โอ้ยต้องถ่ายมุมไกลเด้ซั่น <laughs> อ่า
เชียบเนาะ มักนัวก็ใส่หลาย อืม เปียก
เปียกเนาะ
ใส่ผงนัวด้วยครับบัดนี้ ใส่หลายแซ่บโอ้ย
อ๋อ
ผัก ใส่ก่อน เทศครับ แป๊บนึงให้เดือดก่อนนะครับปลา ไผสูตรมันเด้อครับ ปลาเด้อครับเด้อ นี่ครับวัตถุดิบเฮาปลาไอ้มื้อนี้ได้ปลาหมอข้างดำเด้อครับ ต้มปลาหมอข้างดำมื้อนี้
เปลี่ยนเป็นปลาหมอข้างดำเด้อเนาะ
อืม สูตรตรงบ่ต้องคนนะครับปล่อยให้น้ำเดือดจักหน่อย พริกพร้อมครับต้มไปพร้อมครับ
อืมเนาะ
พริกเผาใส่แล้วมันสิหอมนะครับเวลามันสุกมันสิแซ่บครับ
แม่นแม่น
โอ้สมพอเนาะจีพริกสมพอเขาจามเนาะมันกินแห้งเนาะ
แม่นแม่นอยู่โอ้ยกำลังเลย
อืม
เอาพอดีเลยบัดนี้ปลากำลังสิสุกพอดี ดำหรือข้างดำบัดนี้ หัวมันดำๆเนาะ
ทำลายอย่างเดียวครับ
โอ้เอาพี่น้อง มื้อนี้มากินปลาหมอหัวดำเด้อ
<laughs>
เอาพี่น้องเอ้ยไกลแล้วไกลแล้ว เอ้าเป็นจังได ช่วงนี้เป็นจังไดเศรษฐกิจเป็นจังไดช่วงนี้เว้าเศรษฐกิจนะห้วยพ่อเฒ่า
พอเฒ่าเว้าเรื่องเศรษฐกิจโอเคอยู่
โอ้ย
พอเฒ่าตึงๆแล้ว
อืมเฒ่าตึงๆแล้วเนาะ สาวสุรินทร์ใส่เนาะบาดนี้
เราเว้าได้อย่าห่างหรอก
บอกหลายยายห่าง
อ่า เอาพี่น้องเด้อบ่ดีมีอันเว้ากันม่วนๆเนาะ
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยว
เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะ
ได้ ได้ไปอยู่กับพ่อเฒ่าได้สิลาบงัวให้กินซุมื้อพุ่นล่ะ
อ๋อสาวสุรินทร์ได้อซั่นบาดนี้
อย่าขาเป็นโตพู้นแหล้ว
สุกแล้วเด้อครับซิมเบิ่งแล้วแซ่บครับ
เอา
ใส่ผักครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
slow motion ครับ
ต้มปลาหมอหัวดำ
ขาดบ่ได้นี่เด้อครับ
ขาดบ่ได้เนาะ
บักพริกนี่ครับ
โอ้นู่นเด้อ
ถึกน้ำมันร้อนนี่หอมขนาดครับ
โอ้นี่เนาะโอ้ เอฟ ซี กันย่างโดยๆอยู่ถ่ากินอยู่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่ครับ
สวยงามครับ
โอ
รสชาติไม่ต้องพูดถึงครับบ่าวขอนแก่นครับ
้
ผู้ใดได้ไปนี่
โอ้ยสุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดนะครับ อันนี้ใบมะขามบ่ครับเนี่ย
ใบใบหมักอุ้ยใบหมักอันนั้นตัวมากินกับตำบักหุ่งตอนนั้น
โอ้
เตรียมไว้เตรียมไว้เกือบใส่เนาะ
เกือบแม่นใส่แล้ว
เอ้ยนี่ทั้งข้างเด้หญ้าเด้ใส่เด้
<laughs>
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
อันนี้ซอยใส่ไปแล้วนะครับ
เอา
นี่ ใส่
เอาเบิ่งดูได้พี่น้อง พ่อเฒ่ารุ่นอยู่ข้างหลังเลย พ่อเฒ่าตัวปลอมหรือตัวจริงบ่ฮู้แหล้ว รุ่นนำกัน เป็นจังได
จางจักหน่อยใส่น้ำปลา
อ้าว โอ้เอา
ตาไส้ตัน
<laughs> นึกว่าสิใส่เป็กหนึ่ง <laughs>
โอเค
ไป
ผมครับเดี๋ยวรอเบิ่งตอนกินได้ครับว่าเป็นตาแซ่บส่ำใด
เอาโอเคไป เดี๋ยวมีเมนูอีกเมนูนึงเลยตำบักหุ่งเด้อ
เมนูหนึ่งโอโอเคครับเดี๋ยวตำบักหุ่งบัดนี้
ไป ครับผม
ครับผมโอ้
โอ้ยพ่อเฒ่าจังได๋คือจ้องขนาดเลย สิเป็นจังไดสิเอาลูกเขยคนนี้อีหลีบ่นี่
ย้านลูกเขยเฮ็ดบ่แซ่บนี่
ย่าง เอา
บ่ต้องห่วงแหละ
เอาโอเคโอเคไปดูน้ำกันเด้อ
แก่จังหน่อยละ
เอา ตำบักหุ่งก็ต้องแก่เนาะสรุปแล้วมันจักรอบแล้วนี่สามรอบเลย
ว้า
เฮ้ยพ่อเฒ่าจังไดก็รออยู่ <laughs> พ่อเฒ่ารอกันเด้อ
บ่แป๊บนึงเด้อพ่อเฒ่า เดี๋ยวเคยตำให้กินแซ่บๆเลยมื้อ เผ็ดกินเผ็ดบ่พ่อเฒ่ามื้อนี้
ฮะ
เผ็ดกินเผ็ดบ่
ย่องโลอาม
ใส่แปดเม็ด
เปลี่ยนเม็ดบ่เอาเอาเอา ไปพี่น้องเด้อ
โอ้ โลดเออจั่งนั้น
อันนี้อันอันนี้บ่ซื้อมาเลยมื้อนี้ซื้อมาแล้วบ่บ่ซอยละเสียเวลา
มีดแทงเอาไปโลด
มากินกันม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ต้องห่วงครับบ่าวขอนแก่นนี่แซ่บแท้ครับแซ่บทุกอย่าง บ่เชื่อมาซิมเบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิหามาคุย
เอา
เรื่องกินต้องมาก่อนครับปลาแดกครับ
อืม ปลาแดกเนาะโอ้ย
ถ้าอีสานต้องนัวๆเด้อ
อีสานนัวๆบ่
ต้องหนักปลาแดก
อืม
ชูรสครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อน
ขาดบ่ได้เนาะ
ใส่น้อยเดียว
อืม
ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อครับน้ำตาลเนี่ย
แม่นแม่นอยู่
บางคนก็บ่กินหวาน
อาจสิ แม่นอยู่
เอาครับ
สมจุเลยสมจุเลยเนาะ
ภาษาไทยอิหยังก่อ
มะเขือเคีย
อิหยังก่อ
มะ
มะ
มะเขือเทศอ๋อ
มะเขือเทศโอเคโอเคโอเค
มะ
แต่บ้านผมเอิ้นบักเขือเคียเด้อครับเด้อไผฟังบ่ออกก็นั่นแหละเพิ่นแปลให้แล้วครับ
มะเขือเคียเด้อ อ๋อ
เขี่ยเขี่ย
แม่น
มื้อนี้ซื้อมาครับเวลามันน้อยครับเพราะว่าต้องเฮ็ดงานนำครับ
แม่นแม่นอยู่ อืมๆ
ทัพพีทัพพีทรพีทรพี
ครับ เอา
ทรพีแต่บ่แม่นลูกทรพีเด้อครับเด้อ บ่ต้องห่วงดอกเรื่องแซ่บพ่อเฒ่าได้กินข้าวแซ่บๆมื้อนี้ เฮ็ดกับข้าวให้พ่อเฒ่ากินแซ่บๆเลย
อ๋อโอ้ยเป็นเรื่องจริงของชีวิตครับพี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองเนาะบ่แม่นบ่มีเวลานะพี่น้อง เลิกงานก็จั่งมา
ชีวิต
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน
ชีวิตต้องสู้เด้อครับเด้อ
อืม <laughs> เอ้าเป็นจั่งใด ด้านหลังเขาเจ้าก็สร้างไอ้สิสร้างตึกแล้วบัดนี้บ่มีป่าให้ถ่ายแล้วบัดนี้ <laughs> อืม
ขาดปลาแดกจังหน่อย
ขับไปเลยจังหน่อยเนาะ โอเค
ใส่ผักได้ครับเป็นตำปลาก็ได้
อืม
ขาดแต่หอยเชอรี่
ของสิริเนาะ
หอยเชอรี่ต้องไปเอาอยู่เอ่อ บ้านใน บ้านหยังบ้านแม่เฒ่าบ้านนครพนมเด้อครับเด้อโอ้หลายหลายสุรินทร์
<laughs> แม่นแม่นแม่น อ๋อโอ้
อื้อหือ
แซ่บแน่นอนเนาะ เบิ่งครับสีสันพี่น้องอืมพี่น้อง
ใครอยากไปใครอยากไอ้ให้ไปตำให้กินก็ติดต่อมาในทางช่องบ่าวนครพนมเด้อครับเด้อ
ตอนนี้กำลังรับไอ้รับสมัครอยู่ผู้สาวอยู่เนาะ
ว่าจะมีค่าน้ำมันครับไปตำให้กินทั่วประเทศเลยครับตอนนี้
อ๋อ
ล่มมาอีกแล้วครับคลิปคลิปเมื่อกี้กับฝนตกคลิปนี้กับฝนตกอีก
<laughs>
ฟ้าแดงมาแล้วโอ้ยนะ
แม่นแม่น แม่นแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังไอ้รับสมัครอยู่เด้อ ทั้งสาวสุรินทร์สาวนครพนมรับเบิดละตอนนี้
มาเลยครับมาเลย
เออ ปุ่นอุ้ยสิมีตึกหลังหลังน่ะ
เบิ่งผลงานด้วยครับบันเด้อ
อืมนี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อื
โอ้ย
ม
อืม
ช่วงนี้กินอาหารบ้านๆไปก่อนครับเดี๋ยวถ้า ได้สปอนเซอร์เดี๋ยว บ่าวนครพนมสิซื้อปลาแซลมอนมาให้เฮ็ด
เออแม่นแม่นอยู่ตอนนี้ยังบ่มีสปอนเซอร์เนาะคือว่า
ตอน ตอนนี้กินได้กินแต่ตำบักหุ่ง
ยังบ่ผ่านอยู่พี่น้องเอ้ยกินมาสามปีแล้วยังบ่ผ่านอยู่ <laughs> ยูทูบเพิ่น
เดี๋ยวจัดจานให้นะครับเด้อ
อ่า
จัดจานจักหน่อย
งูมีข้าวปุ้นเด้อพี่น้องข้าวปุ้น โอ้โหโอ้เสร็จเลยบ่
โอ้แต่ นี่นะครับไผมาเพชรก็กินเอาครับเอ้
โอ้
ย
ยพี่น้องเอ้ยเอาเอา นี่ครับพี่น้องโอ้ ไปครับพี่น้องกินข้าวนำกันบาดนี่ พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องนี่แหละชีวิตจริงละพี่น้องอาจสิมีเสแสร้งแสดงแหน่อย่าว่ากันเด้อ <laughs> สุดยอด
ขอบคุณที่ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับเด้อ รับชมเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเด้อครับเด้อบ่าวนครพนมก็เฮ็ดมาสามปีแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังสู้ๆอยู่
ครับผม ยัง ยังบ่ผ่าน ยังสู้อยู่แต่บ่ผ่านเกณฑ์จักเทื่อสู้อยู่
สู้สู้สู้
อ่าเสียให้เวลาห้าปีให้ผ่านเกณฑ์ให้ได้เลย
โอเค
ห้ามเกินห้าปี
โอ้ปลาหมอคางดำ ผู้ใดก็บ่ห้ามทำลายเด้อครับเด้อส่งมาให้ช่องบ่าวนครพนมเด้อครับเดี๋ยว
<laughs>
สิจัดการให้ครับ
โอ้ เอา ส่งมาได้หลายเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดปลาแดก อืมเอาเอา โอ้ยน้ำใส่นะพี่น้อง
สดน้ำดังคูกเลยเด้อ อื
อืมพี่น้องเลย
ม
ไอ แอบแอบน้อยแอบแอบน้อย
สมุนไพรสมุนไพร
อืม
เออ
อ่าพี่น้องเลย กินยาฆ่าเชื้อ
เออ พอเท่าหาเสื้อก่อน
เออ
หาเสื้อก่อนพอเท่า
โอ้ย
โอ้
กินแน่ใส่อยู่นี่ยิง
พอเท่าเออ ถูกใจกินได้ได้ป่านนี้สิได้กินข้าวแล้ว
เอาพี่น้องแอบแอบจังหน่อยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย หมอ ป่อนด้วยหมอ
โอ้ย
หมอเขาป่อน
ป้อนแบบไหนเนาะบัดนี้ โอ้
เอ้ยยำมันเบิดเลยหมอ
จังไดเนาะ
โอ้เป็นเม็ดเลยหมอ เป็นไรแซ่บบ่เฮ้ยเผ็ดบ่เฮ้ยเผ็ดบ่
แซ่บเลยครับ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผมพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บก็บอกว่าแซ่บเด้อปลาเฒ่าเด้อ
ไปหมอเฮ็ดจังไดนี่เฮาสิกินได้บ่วะ
เออ
เอาใส่เลยบ่
นี่คือกันเลย
เอา เอาใส่เลยบ่ อืม
นี่คือกัน
อืม แบบอะไร
ครับชิมตำบักหุ่งก่อนเด้อครับบัดนี้
อืม มันเป็นนัวๆเลยพี่น้อง
อืม
เฮ้ยเอาน้ำอยู่เฮ้ยน้ำอยู่เฮ้ย บ่เผ็ดป่ะ เอาพี่น้อง อืม
เรื่องได้ครับ
เอาหลัง
ฝนสิมาแล้วพอแล้วก็กิน
โอ้มาเผ็ดนี่ใส่เป็นหน่วยยังบ่เผ็ดอยู่ไอ้ที่หน่อยมั้ง
บ่ดอกบ่ดอก
เอาพี่น้องเลยขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่รับชมนะครับวันนี้มากับบ่มีหยังดอกตามมวนๆกัน
ขอบคุณครับ
นี่บรรยากาศคน อยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้มีเวลาไป อยู่บ้านเนาะหาถ้าเป็นอยู่บ้านนี่ใส่เบ็ดแล้วพี่น้องใส่เบ็ดใส่หม้องแล้วพี่น้องต้ม ปูต้มปลาอยู่ในหน้าคือสิแซ่บ แต่ว่าเฮาก็ไปซื้อปลาตลาดมา
ออกไอ้เพื่อนๆว่ะ
เฮ็ดงานเนาะ อะ
แต่บ่เรา
ตามสภาพพี่น้องเอ้ยเริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้
พ่อสิเป็นลูกเขยได้บ่นี่
อ๋อ
ได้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 
เอ้ยยังเสียแม
อ่ะโอเคโอเค
่สุดยอด
นี่ครับเชฟไส้ครับเชฟไส้บาวนครพนมเหมือนเป็นหมู่กันนะพี่น้อง
ได้ได้
มีลูกสาว ไปหาลูกเขยอยู่ตอนนี้
ลูกเขยนั่งอยู่นี่ล่ะ
อืมเอาโอเคพี่น้อง ไป
พอเฒ่าแซ่บก็ ภูมิใจแล้วล่ะมื้อนี้
ครับผม
พลิกเข้าไป แซ่บครับ
อ่าถ้าเกิดเว้าบางคนบ่ขอโทษเด้อถ้าเว้าบ่เข้าหูก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะเพราะว่าเว้ามันม่วนกันนะพี่น้อง เพราะว่าเอ่อเว้าไปมันม่วนนั่นล่ะ
ตึกกับไปตึกกับไป
อย่าถือสากัน มื้อนี้มา
ต่อไปครับ
ม่วนๆกัน
แซ่บขนาดเลย มาเลยหมดเลย
ฮะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆที่รับชมนะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง
ขอบคุณครับ มากินข้าวน้ำกันครับ
ขอบคุณคร
ครับผัม
บ
เผ็ดบ่เฮ้ยหมอเผ็ดบ่ แซ่บคือเก่า
อ๋อน้ำฝนครับน้ำฝน
คนเนาะ
ทักมาครับไปตำให้ฮอดบ้านเลยครับ
บ่แม่น
ใครสนใจก็ทักมา
อืม เอาหน่อย เผ็ดกินมาสามปีบ่ผ่านเลย
ตำบักหุ่งตำให้แซ่บๆเลยครับทักมาได้เลย
เดี๋ยวมื้อนี้ครับเฮ็ดกินมาสามปีบ่ผ่านมื้อนี้อาจสิผ่านกันได้เนาะกินน้ำฝนนั่นน้ำไอ้
เอา
น้ำหลังคาเนาะ
เอา แซ่บ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ตายแล้วบัดนี้พ่อเฒ่า
ฝนไหลฝนไหลกินข้าวกำลังแซ่บแล้วโอ
เอ้ยฝนมาแล้วกิน้ข้าวก็บ่ทันแล้วอยู่เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
ย <laughs> ฝนมาไหลพี่น้องเอ
เปียกเสื้อ้ผ้าเด้อพ่อเฒ่าเสื้อผ้าเปียกเบิดแล้ว
ย <laughs>
ต้อง มีให้หน้าแล้วเนาะ
บ่
บ่ได้มีให้หน้าก็ไปใส่ได้
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่ น้องเอ้ยเอาพี่น้องไป ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องหน้าฝนหน้าฝน
ฝนตกอีหลีเด้อครับบ่ได้แม่นบ่บ่ได้เอฟเฟกต์เด้อครับนี่นี่นี่ครับโอ้ยเบิ่งโลด น้ำแท้เด้อครับนี่ บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลยนี่
น้ำหลังคาเด้อพี่น้องเด้อ
กินซะบ่
กินน้ำ
โอ้ย
<laughs> บ่ย่านสารเคมีเลยเนาะ
บ่มันสะอาดตัว
<laughs> นั่นบ่
ฝนตกมามันก็ล้างให้สะอาด
อ๋อ โอเคโอเคพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วแมวก็ยังหิวข้าวอยู่ตากฝนกินข้าวเลย ไอ้เหมียวแมวเหมียวเหมียวไม่กลัวฝนเหรอ ไม่กลัวฝนแล้วเหมียว มาพี่น้อง